สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิได้มาเว้าเป็นภาษาอีสานครับ เพราะว่ามันจะได้เว้าง่ายนะครับ หากผู้ฟังอาจจะบ่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ผู้พูดได้แบบมีอรรถรสรสชาติในการเล่าเรื่องนะครับ เพื่อง่าย บ่ต้องดัดจริต บ่ต้องแปลภาษา บ่ต้องมีภาษา อาจจะมีภาษาภาคกลางเข้ามาแทรกซ้อนเพื่อให้คนภาคกลางได้เข้าใจนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ท่านกำลังชมเรื่องเล่าสยองขวัญนะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาเว้าเรื่องเปรตนะครับ เปรตนะครับ อยู่วัดบ้านเกิดนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สมัยผมอายุ 10 ขวบ ผมก็ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับพวกผีปีศาจนะครับ เนื่องจากว่าพ่อแม่เพิ่นได้สั่งสอนลูกหลานให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ เรื่องผีเรื่องสาง เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจถึงความเป็นวัฒนธรรมของแต่ละหมู่บ้านนะครับ เรื่องเปรตก็มีอยู่ว่า สมัยนั้นนี่ เกิดจากกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อใหญ่สานะครับ เพิ่นนี่เป็นมรรคทายกวัด เพิ่นเป็นคนที่เบิ่งแต่ภายนอกแล้วจะรู้สึกว่าพ่อใหญ่สานี่เป็นคนที่ธรรมะธัมโมนะครับ แต่ที่จริงแล้วพ่อใหญ่สานี่เป็นคนที่มีความโลภนะครับ เวลามีบุญมีงาน พ่อใหญ่สาก็สิเป็นคนเก็บเงินไว้นะครับ เก็บเงินไว้มีสองแบบก็คือ เก็บเงินไว้นำเจ้าของ แล้วก็เก็บเงินไว้ในบัญชีนะครับ อันส่วนอยู่ในบัญชีนั่นก็ ก่อนสิเข้ามาบัญชีได้ครับ ก็มีการเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ เก็บทีละ 100 ทีละ 20 เสี่ยงไว้ ทำท่าเกาหน้าเกาหลังนะครับ สุดท้ายก็หยอดกระเป๋าปั๊บปั๊บนะครับ นี่ก็คือการ เอาเล็กเอาน้อยนะครับ เอาน้อยแต่ว่าเอาดูนะครับ เอาน้อยเอาดูนะครับ แต่ละเที่ยเอาน้อยเอาดู เพื่อบ่ให้คนสงสัยนะครับ เวลาเจ้าภาพเขาเจ้าถวายก็ทำท่าเป็นนับก็จับใส่กระเป๋าปั๊บ ซุมนับเงินก็สิบ่ค่อยได้สนใจกัน เพราะว่าเป็นคนคดโกงอยู่แล้วนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเล็กๆน้อยๆคงสิบ่มีปัญหาหยังนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากพ่อใหญ่สานะครับได้ตายไปนะครับ มีคืนหนึ่งหลังจากที่เพิ่นตายไปนะครับ ก็มีคืนก่อนสิได้ไปเผาเพิ่นอยู่เมรุ คืนที่สามก็ได้มีหมาอยู่ในบ้านนะครับ เห่าเป็นทอดๆ ออกมายังวัดนะครับ โดยเริ่มแรกเห่ามาจากบ้านก่อนนะครับ บ้านเพิ่นก่อนครับ แล้วก็ค่อยมาเห่ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นำทางมาฮอดวัด แล้วก็มีเสียงตะกุกตะกักอยู่หลังคานะครับ หลังคาวัดนะครับ ซึ่งปกติคนอีสานจะมักจะเอาไว้อยู่นำบ้านนะครับ ศพนี่สิเอาไว้อยู่บ้าน แต่ว่าด้วยเหตุใดนะครับ ก็บ่ทราบ แต่ที่แน่ๆ ก็คือพ่อใหญ่สานี่สิเป็นคนที่แบบ เป็นคนลักเล็กขโมยน้อย ซึ่งมีเจ้าอาวาสอยู่ผู้หนึ่งนะครับ ท่านก็ได้จำวัดอยู่วัดแห่งนี้นะครับ เพิ่นก็ได้ได้ยินเสียงคนฮ้องนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นเสียงอิหยังนะครับ เป็นเสียงแหลมๆ นะครับ แล้วก็มีคนย่างมา ย่างอยู่หลังคา หลังคาโบสถ์ หลังคากุฏินะครับ แล้วก็ฮ้องโหยหวนอยู่ตลอดเวลา เพิ่นก็แปลกใจนะครับ เพิ่นก็ได้รำพึงกับเจ้าของว่า เออ เสียงอิหยังน้อ เสียงอิหยังนี่มาเหยียบหลังคาตึกๆ ตักๆ บางเทื่อก็มีเสียงตะลูด คือจั่งตะลูดของเด็กน้อยเล่นนี่ เพิ่นก็สงสัย หลวงพ่อเพิ่นก็สงสัย เพิ่นก็ได้ออกไปเบิ่งนะครับ พอออกไปเบิ่งแล้วก็บ่มีหยังนะครับ พอเข้ามาเนี่ยก็ได้ยินเสียงครับ เขาปิดประตูแล้วก็ได้ยินเสียงโหยหวนอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเสียงนั้นก็คือเสียงเปรตนะครับ เสียงเปรตเนี่ย เพิ่นเลยคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นเสียงเปรตมากกว่าเนาะว่าจะเป็นเสียงอันอื่นก็บ่แม่นเสียงอิหยังก็บ่คือเท่าเสียงนี้แล้วก็คืออาจจะเป็นเสียงเปรตนะครับ หลังจากมื้ออื่นมาก็ได้เผาศพพ่อใหญ่สานะครับยามมื้อเช้าตอนสิเผาศพก็คือบ่ายเริ่มพิธีทางบ่ายโมงนะครับ เจ้าอาวาสวัดอยู่ในบ้านเพิ่นก็ได้บอกว่ามื้อคืนนี้มีเสียงหยังก็บ่ฮู้มาโหยหวนอยู่ในวัดเทิงเล่นตะลูดหลังกะสีปึ้งๆปังๆแล้วก็มีเสียงโหยหวนอยู่ตลอดเวลาก็บ่ทราบว่าเป็นอิหยังพอสิออกไปเบิ่งก็บ่มีเสียงพอเข้ามากุฏิก็ได้ยินเสียงโหยหวนแล้วก็เล่นหลังคาตีหลังคาดึกๆจักหน่อยเที่ยงคืนตีหนึ่งก็มีเสียงกวาดใบไม้เอ๊ะผู้ใดคือขยันแท้ก็เลยเว้าให้ไทบ้านฟังไทบ้านก็เว้าไปต่างๆนานาเป็นเสียงนั้นเสียงนี้ก็ว่าไปคนอาจสิมาจากทำงานดึกๆเขาเจ้าอาจสิมาทำความสะอาดก็ได้นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวอาตมาสิเบิ่งก่อนเด้อมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นว่ามันเป็นเสียงหยังสิเบิ่งซะก่อนสิสังเกตซะก่อนพอตกยามมื้อแลงมาได้ <coughs> เปรตพ่อใหญ่สาก็ออกมาอีกครับซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อภาษาอีสานก็เอิ้นศีลน้อยครับผมอยู่ทางบ้านก็เอิ้นศีลน้อยศีลน้อยก็คือเป็นศีลมื้อโกนนะครับเป็นมื้อโกนพรุ่งมื้ออื่นก็สิเป็นศีลใหญ่ครับก็คือ14ค่ำ15ค่ำอะไรประมาณนี้นะครับเป็นมื้อจั่งซี้พอตกคืนมาเป็นมื้อโกนก็ได้ยินเสียงอีก <coughs> ก็ออกมาเบิ่งอีกได้ยินหมาเห่าอยู่ในวัดอีกหมาเห่าแต่ในบ้านเอ๊ะหมาอยู่วัดก็คือบ่ได้เห่าหมาอยู่วัดก็คือบ่ได้เลี้ยงหมาคือมาเห่าอยู่นี่ <coughs> หลังจากมื้ออื่นเช้ามาก็ได้มาถามโยมพ่อโยมแม่ว่าในบ้านเป็นจั่งใดได้ยินเสียงอิหยังบ่ก็บอกว่าได้ยินอยู่ได้ยินอยู่เจ้าค่ะว่าซั่นได้ยินอยู่ว่ามีเสียงคนมาโหยหวนโหยหวนอยู่บ้านนี่ล่ะอยู่บ้านงานศพนี่ล่ะมาโหยหวนดึกๆดื่นๆคนก็นอนตีหนึ่งตีสองแล้วคนก็เมื่อยเขาก็นอนก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้ชาย พอหลับไปแล้วก็ได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงที่แปลกใจคักก็บอกว่า เอาเงินไปทำบุญนี่เด้อสู กูลักของเขามา กูลักของวัดมา กูลักวัด กูลักเงินวัดมา สูเอาไปใช้เพิ่นจัก 30,000 นี่เด้อ ก็ได้ยินเสียงซี้สองสามเทื่อ ก็เลยตกลงกับเจ้าอาวาสว่า เออ เอาจั่งซั้นเนาะ ถ้าจั่งซั้นก็ให้ หลังจากมื้อนี้ ให้สะสมเงินให้ออกกัน ซ่อยกัน พี่น้องเจ้า พี่น้องพ่อใหญ่สานี่ก็ออกเงินซ่อยกัน ออกเงินแล้วก็เอาเงินไปถวายตามที่เพิ่นครบจำนวน 30,000 ถ้าครบแล้วก็เอามาถวายให้แก่วัด แล้วก็บูรณะวัดต่อไป อาตมาก็ได้สร้างกุฏิสร้างศาลาต่อไปเด้อ ญาติโยมทั้งหลาย ก็สาธุพร้อมกันครับผม สำหรับคืนต่อไปก็บ่มีเสียงหยังอีกนะครับ หลังจากที่ทำบุญให้พ่อใหญ่สาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเป็นเรื่องเปรตนะครับ ที่เป็นคนที่ฉ้อโกงนะครับ เป็นคนที่ฉ้อโกง เป็นคนที่ลักเล็กขโมยน้อยของวัดของวานะครับ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ก็บ่สามารถที่จะให้ไผมาเชื่อได้นะครับ ยิ่งเป็นคนภาคกลางกรุงเทพฯแล้วยิ่งบ่เชื่อหลาย นอกจากจะพิสูจน์ด้วยเจ้าของนะครับ จั่งสิรู้จักว่าพวกผีปีศาจน่ะมันมีจริงนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เรื่องเล่าสยองขวัญนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับภาษาอีสานก็เริ่มตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ เพื่อให้ง่ายเนาะ ให้ง่ายต่อการเล่าเรื่องนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีครับ บ่ต้องดัดจริต บ่ต้องกระแดะลิ้นนะครับ เพราะว่าบางคำมันก็อาจจะเว้าเป็นภาษาอีสาน มันก็เลยต้องเว้า ถ้าเว้าออกมาแล้วมันก็สิเป็นลาวแปดไปทั่วครับ ก็เลยขอจบคลิปเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม